สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาแจ้งทุกคนนะคะ ว่าเราขอย้ายวันไป Move Dimension EP 9 จากวันเสาร์ที่จะถึงนี้เลื่อนไปเป็นวันอาทิตย์ที่ 4 พฤษภาคมแทนนะคะ พอดีว่าเราติดธุระหลายอย่างเนาะช่วงนี้ อาจจะลงคลิปไม่ทันวันเสาร์ แต่เวลา 3 ทุ่มตรงเหมือนเดิมนะคะ และในปฏิทินโหราศาสตร์แบบสุริยญาติเนี่ย ดาวราหูจะย้ายวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ ก็มารอลุ้นกันเนาะว่าช่วงนั้นน่ะจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างไหม ถ้ามีนะคะจะชอบเกิดขึ้นช่วงวันที่ 3 หรือวันที่ 4 นี่แหละ ไม่ค่อยจะเป็นวันที่ 5 ตรงๆหรอกค่ะ หวังว่าจะไม่มีอะไรที่แบบมารบกวนการไป Move Dimension ของพวกเราเนาะ ส่วนดาวพฤหัสนะคะ จะย้ายวันที่ 13 พฤษภาคม ดาวพฤหัสอะเขาย้ายเข้าภพดีอยู่ และเขาก็เป็นดาวสุภเคราะห์หรือเป็นดาวที่ดีด้วยนะคะ จึงไม่น่าจะสร้างเหตุการณ์อะไรที่ดูแล้วน่าตื่นตกใจเนาะ อันนี้หมายถึงเหตุการณ์ร้ายๆนะคะ และดาวเสาร์ในปฏิทินสุริยญาติจะย้ายวันที่ 19 พฤษภาคม อันนี้น่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นแน่นอนเนาะ เพราะว่าย้ายลงภพวินาศนะคะ เดี๋ยวยังไงทุกคนลองฟังเราพูดไปก่อน ตามปฏิทินลาฮิลีเนี่ย ซึ่งตรงกับการเคลื่อนย้ายของดวงดาวบนท้องฟ้ามากกว่าสุริยญาตินะคะ ดาวเสาร์เขาย้ายไปเมื่อวันที่ 29 มีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะ ก็คือหลังวันเกิดแผ่นดินไหวนั่นแหละค่ะ ฉะนั้นในปฏิทินลาฮิลีเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ 2 ดาวที่ยังไม่ย้าย นั่นก็คือดาวราหูและดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยจะย้ายวันที่ 15 พฤษภาคม ส่วนดาวราหูจะย้ายวันที่ 18 พฤษภาคมนะคะ ทุกคนคงมีคำถามว่าแล้วปฏิทินลาฮิลีหรือสุริยญาติแบบไหนมีความแม่นยำมากกว่ากัน หากให้ตอบจากประสบการณ์ของเรานะคะ ตั้งแต่ตื่นรู้มา เราสังเกตว่าปฏิทินลาฮิลีเนี่ยมีความแม่นยำกว่า แต่ที่น่าตลกก็คือวันของปฏิทินสุริยญาติก็ยังมีผลด้วยเช่นกัน ฉะนั้นต้องลุ้นเอาอย่างเดียวนะคะว่าวันไหนจะให้ผลที่เข้มข้นกว่า คือแบบถ้าเทียบดวงของเราอย่างเงี้ยนะคะ ดวงของตัวบุคคลน่ะ ถ้าดาวทั้งปฏิทินสุริยญาติและ ปฏิทินลาฮิลีทำมุมเหมือนกันน่ะ แสดงว่าเรื่องนั้นน่ะเกิดขึ้นกับบุคคลนั้นแน่นอนนะคะ แต่อันเนี้ยมันเป็นแบบดวงเมืองดวงโลกไง มันก็เลยแบบพูดยากนิดนึงเนาะ ซึ่งเหตุการณ์ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ช่วงที่น่าจับตามองเนี่ย เรายกให้เป็นวันที่ 18 กับ 19 พฤษภาคม หรือวันที่ใกล้เคียงกับ 2 วันนี้นั่นก็คือ 17 และก็ 20 พฤษภาคมนั่นเองค่ะ ตามปฏิทินสุริยญาติเนี่ย ดาวเสาร์เขาจะย้าย 19 พฤษภาคมนะคะ ส่วนปฏิทินลาฮิลี ดาวราหูย้าย 18 พฤษภาคม และไม่ว่าจะเป็นปฏิทินใดอะทั้งสองดาวดวงเนี้ยก็คือดาวบาปพระเคราะห์นะคะ และเขาก็ย้ายกันทั้งคู่ ซึ่งมักจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆอะตามมาเสมอเวลาที่ดาวสองดวงนี้ย้าย ในอดีตนะคะ โหราศาสตร์บางตำราเนี่ยเขาก็ให้ทั้งดาวสองดวงเนี้ยเป็นดาวดวงเดียวกัน เพิ่งจะมีการมาเปลี่ยนเป็นชื่อดาวราหูในยุคหลังๆนี้เอง เราจึงอยากแนะนำทุกคนว่าในช่วงวันที่ 17-20 พฤษภาคมถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้ใช้ชีวิตอยู่กับความสงบสุขให้มากที่สุด อย่าเพิ่งเดินทางหรือไปทำกิจกรรมที่ต้องพบเจอคนหมู่มาก หรือไปอยู่ในสถานที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดความโกลาหล ให้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหรือสถานที่ที่เรารู้สึกว่าปลอดภัย ก็ดำรงชีวิตตามปกติของเรานั่นแหละค่ะ ไม่ต้องไปกังวลเกินกว่าเหตุเนาะ แต่ถ้าใครมีความจำเป็นต้องเดินทางไปที่อื่น หรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ขอให้เชื่อมั่นว่าคุณจะปลอดภัยดำเนินชีวิตได้ราบรื่นเหมือนปกตินะคะ เพราะบางทีพลังงานเขาคงจัดสรรให้คุณได้อยู่ในที่ที่เหมาะสมณเวลานั้นก็ได้ แล้ววันที่ 18 พฤษภาคมก็ดันตรงกับวัน Move Dimension EP 10 ด้วยนะ ก็ขออย่าให้มีอุปสรรคใดๆมารบกวนการไป Move Dimension ของพวกเราเลยเนาะ อีกช่วงรองลงมาคือวันที่ 13 ถึง 15 เดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ซึ่งทั้งสองปฏิทินบอกว่าดาวพฤหัสจะย้าย ก็มองเป็นกลางเดือนพฤษภาคมไปเลยเนาะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าภพสหชะ น่าจะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ ที่เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น ยกตัวอย่างตอนนี้ที่ประเทศสเปนกับโปรตุเกสเกิดเหตุการณ์ไฟดับใช่ไหม คนจึงนิยมแห่กันไปซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์มาติดไว้ที่บ้าน เพราะกลัวจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นที่ประเทศไทย แต่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนมองในแง่ร้ายไปก่อนนะคะว่ามันต้องเป็นข่าวไม่ดีเท่านั้น คืออาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นก็ได้ อย่างเช่น ค่ายมือถือต่างๆคิดนวัตกรรมใหม่ ที่ยังทำให้ทุกคนรับข่าวสารหรือติดต่อกันได้ แม้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์หรือไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็สงครามการค้าจีนกับสหรัฐทำให้มือถือแบรนด์ใหญ่ต่างๆต้องปรับตัว ย้ายฐานการผลิตส่งผลต่อหุ้นบริษัท และศูนย์มือถือที่กระจายตัวกันอยู่ทั้งโลก อะไรประมาณเนี้ย คือเราก็ทำนายแบบเจาะจงไม่ได้หรอกค่ะ เพราะความหมายของภพสหชะมันกว้างขวาง และจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเจรจาการติดต่อ จึงต้องตีความออกมาประมาณนี้นั่นเองและไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวแบบใดขึ้นกับโลกของเราในช่วงเดือนนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยอยู่กับความสงบ เป็นผู้ชมที่ดี เราต้องรักษาพลังงานความคิดอารมณ์ตนเอง ไม่ให้ไหวเอ็นไปกับสังคมที่มีความคิดเห็นหลากหลาย ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ เราก็ถามเบบอยู่นะว่าเหตุการณ์ไฟดับที่สเปนกับโปรตุเกสสาเหตุมาจากอะไร เบบบอกว่ามีทั้งเรื่องทางพลังงาน ก็คือมีต่างดาวเกี่ยวข้องแหละ รวมถึงเป็นฝีมือมนุษย์ด้วยส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะให้ทุกคนแยกแบบนี้นะคะ คือมันมีทั้งการกระทำของมนุษย์โลก ร่วมกับการกระทำของ being ที่เป็นต่างดาวต่างมิติ ที่ยังอยู่ในสังสารวัฏนี้ กระทำบางสิ่งบางอย่างพร้อมกัน เรื่องราวมันเลยออกมาประมาณนี้นั่นเอง แต่ being ที่อยู่เบื้องหลังทางพลังงานนอกสังสารวัฏก็จัดเป็นต่างดาวอีกรูปแบบหนึ่งนะ ต่างดาวที่อยู่นอกสังสารวัฏก็คล้ายกับต่างดาวกลุ่มเบบนะคะ คืออยู่เหนือระบบโหราศาสตร์ดวงดาวต่างๆไปเลย สมมุติว่าต่างดาวกลุ่มเบบคือต่างดาวกลุ่มที่1นี้เนาะ ก็อาจจะมีกลุ่มที่2 3 4 5 หรืออีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้อยู่ แต่ละกลุ่มเขาก็จะดูแลเขตแดนทางพลังงานของตนเองไป สมมุติว่ากลุ่มที่3 คือกลุ่มที่ทำให้ไฟดับที่สเปนกับโปรตุเกส แม้กลุ่มเบบกับต่างดาวกลุ่มอื่นๆจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ แต่ก่อนที่เรื่องราวนี้จะเกิดขึ้น ทุกกลุ่มจะมองเห็นหมดเลยนะคะว่าทางพลังงานจะเกิดเรื่องราวแบบใดตามมาบ้าง แล้วจะส่งผลกระทบมาถึงเขตแดนที่ตนเองดูแลอยู่แบบไหน อย่างไฟดับที่สเปนนู่นแต่คนไทยก็ยังแห่กันไปซื้อวิทยุทรานซิสเตอร์ หรือบางคนก็เริ่มกักตุนอาหาร เรามองว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยไม่กระทบมาถึงประเทศเราเลยก็ไม่ถูกใช่ไหม ฉะนั้นน่ะถ้าเหตุการณ์ใดที่จะสร้างผลกระทบแก่วงกว้างในทางที่ไม่ดีเลยต่ออนาคตนะคะ เขาต้องคัดค้านกันตั้งแต่ก่อนที่มันจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นแล้ว แต่ถ้าเหตุการณ์ใดมันเกิดมาจนถึงมนุษย์แบบพวกเรามองเห็นได้ แสดงว่ามันจำเป็นต้องเกิดขึ้นเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงในอนาคต และเท่าที่ดูจากปฏิกิริยาของเบบที่เฝ้ามองว่ากลุ่มนั้นน่ะเขาดำเนินแผนการยังไงอยู่ ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องกังวลอะไรนะคะ บางทีเหตุการณ์เนี้ยอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้ว เพราะถ้าเป็นภัยพิบัติก็คงวุ่นวายมากกว่านี้เยอะ คือมนุษย์โลกเราปากชอบพูดว่ารักความสงบกันนะ แต่ดูจากเวลามีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นน่ะ แต่ละคนจะชอบประโคมข่าวให้มันดูน่ากลัวเกินความเป็นจริงเขาจะล้างโลกบ้าง เขาจะมีสงครามบ้างแหละ คืออยากให้เรื่องราวแบบนั้นน่ะมันเกิดขึ้นใช่ไหม ถึงไล่บอกชาวบ้านเขาไปทั่ว พอเรื่องไม่ดีมันเกิดขึ้นมาจริงก็มานั่งเครียดกับชีวิตอีก คุณลองนึกว่าตัวเองเป็นโลกที่ต้องประมวลผลพลังงานเหล่านี้ดูสิ ว่าสรุปแล้วมนุษย์คนเนี้ยเขาอยากอยู่ในโลกที่มีแต่เรื่องราวดีๆหรือไม่ ใครที่ชอบคิดว่าโลกเนี้ยมันจะต้องแบบมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นแน่นอนหากบุคคลนั้นมีเหตุใดทำให้เขาเสียชีวิตไปก่อน หรืออาจจะมีปัญหาสุขภาพที่ใกล้จะจากไปในเร็ววันเนี้ย มันจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกเลยนะคะ เพราะพลังงานโลกเขาประมวลผลไม่ถูกไงว่ามนุษย์คนนี้จะเอายังไงกันแน่ คุณไม่อยากตายแต่ก็คิดอยู่นั่นแหละว่าต้องเกิดเรื่องแย่ๆขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ แล้วถ้าสิ่งแวดล้อมมันแย่จนถึงจุดต่ำสุด ให้คุณตายไปคุณไม่สบายกว่าตอนที่มีชีวิตอยู่หรอกเหรอ สิ่งมีชีวิตหรือ being ที่เขาพัฒนาแล้วอะล้วนอยากให้สภาพแวดล้อมในดินแดนที่ตนเองอยู่อะดีขึ้น เพื่อที่ตนเองจะได้มีชีวิตอยู่ในสิ่งดีๆเหล่านี้ไปนานๆ มันคือหลักความคิดที่ง่ายมากนะคะ ถึงได้บอกไงว่าโลกเราอะพลังงานย้องแย้งมันเยอะ ขนาดคนที่ศึกษาธรรมะมาแล้ว ก็ยังมองอีกว่าโลกเราอะมันเข้าสู่ช่วงกาลียุค คุณรู้ได้ยังไงว่าคนทั่วไปรวมถึงนักบวชสมัยก่อนอะดีกว่ายุคสมัยนี้ทุกอย่าง ที่เห็นว่าดีกว่าเพราะได้ฟังจากเรื่องเล่ามาหรือเปล่า หรือเพราะยุคนั้นน่ะมันไม่มีมือถือถ่ายไว้ให้ดูด้านที่ไม่ดี บางคนน่ะมีความรู้แท้ๆ แต่พอมีคนมาบอกว่ายุคพระศรีอานยุคที่ดีกำลังมาถึงแล้ว กลับไปต่อว่าว่าเขาอ่ะพูดเพ้อเจ้อ ต้องเกิดตั้งกี่ชาติกี่ภพถึงจะได้เจอพระศรีอาน ถ้าใครเชื่อแบบนั้นก็ให้เขารอชาติหน้าไปนะคะ ส่วนดิฉันเนี่ยมีความเชื่อว่ายุคที่ศรีวิไลอ่ะจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ดูจากจุดเล็กๆอย่างเรื่องฝุ่นควันที่เชียงใหม่ก็ได้ ถ้าเราเอาแต่คิดว่าโอ๊ยรอชาติหน้านู่นแหละปัญหานี้มันถึงจะหาย และปีนี้เราจะมองเห็นท้องฟ้าที่แจ่มใสมากกว่าปีก่อนๆไหม มีบุคคลหนึ่งนะคะ พูดกับเราเมื่อวานนี้แหละว่าแม่สายอ่ะถูกน้ำท่วมอีกละ เหมือนที่หมอดูคนหนึ่งอ่ะพูดไว้เลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์นี้ซ้ำอีก อ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครเคยไปเที่ยวแม่สายมา คุณก็คงไม่แปลกใจว่าทำไมมันถึงน้ำท่วมนะคะ ลองออกกฎหมายห้ามทิ้งขยะปรับโทษให้หนักๆอ่ะ เหมือนกับประเทศสิงคโปร์ดูสิ เดี๋ยวปัญหาเนี่ยอาจจะทุเลาลงก็ได้ ฉะนั้นน่ะทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับโลกเราอ่ะ ย่อมมีมูลเหตุมาก่อนเสมอ ไม่มีความบังเอิญใดๆทั้งสิ้นหรอกค่ะ ช่วงปลายเมษาที่ผ่านมา เราเห็นข่าวเด็กคนหนึ่งไปที่เขากะลา เราก็คิดในมุมความเชื่อของตนเองเนาะ ซึ่งก็คงไม่ตรงกับความเชื่อของกลุ่มคนที่ไปเลยค่ะ แบบอะพูดให้เราได้คิดอีกมุมหนึ่งว่า อย่างน้อยข่าวเนี่ยก็ทำให้มนุษย์หลายคนได้สงสัยนะว่าต่างดาวกับศาสนาเนี่ยมีความเชื่อมโยงกันยังไง เธออย่าลืมว่าตนเองอ่ะก็ถูกจุดประกายมาจากเรื่องราวที่เธอคิดว่ามันดูไร้สาระเช่นกันนะ เธอสามารถเลือกมองในมุมที่เห็นข้อดีของเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ได้ พิจารณาดูซิว่าการกระทำของเขาอ่ะวันเนี้ยได้สร้างปัญหาให้แก่เธอหรือเปล่า ก็ไม่ถูกไหม แต่หากว่าข่าวเนี้ยทำให้มีคนตื่นรู้เพิ่มมาอีกหนึ่งคน ในอนาคตข้างหน้า บุคคลนั้นน่ะคือคนที่จะมาติดตามช่องของเธอ มาโดเนทเงินให้เธอ เธอได้รับผลเสียอะไรจากเรื่องที่เกิดขึ้นบ้าง มีแต่ได้ข้อดีอย่างเดียวถูกไหม แล้วเขาอ่ะผู้ที่เป็นมูลเหตุให้เรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นน่ะ เขาได้รับทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งเขาคือผู้ที่ต้องแบกรับคำวิพากษ์วิจารณ์เพียงคนเดียว แต่เธอที่อยู่เฉยๆอ่ะไม่ได้รับผลกระทบเหมือนเขาเลย อ่ะทุกคนพอเข้าใจสิ่งที่เบบจะสื่อไหมคะว่า มนุษย์เราอ่ะรวมถึงสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆในทางพลังงานอ่ะมันมีความเกี่ยวโยงที่ซับซ้อนเกินกว่าสายตาปกติของเราจะมองเห็น เราไปอคติผู้อื่นเพียงเพราะว่าความคิดเห็นความเชื่อมันไม่ตรงกัน แต่เรารู้ได้ยังไงล่ะ ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ในวันเนี้ยจะไม่ส่งผลดีต่อตัวเราและคนอื่นๆในอนาคตเลย ก็เข้าข่ายเดียวกับทฤษฎีผีเสื้อกระพือปีกนะคะ และเราอยากจะสปอยเนื้อหาหนึ่งจากการไปเที่ยวอีสานให้ทุกคนฟัง ทุกคนลองเดาดูซิว่าเราอะไปเที่ยวที่ไหนมา เราเชื่อว่าไม่มีใครเดาถูกแน่นอน เพราะเราก็นึกไม่ถึงเหมือนกันว่าตนเองจะไปที่นั่นนะคะ สถานที่ที่เราไปก็คือ อาสนวิหารอัครเทวดามิคาเอลนะคะ เป็นโบสถ์คาทอลิกที่จังหวัดสกลนคร มีภาพถ่ายมาให้ทุกคนดูด้วยนะคะ โบสถ์สวยมาก ดิฉันนี่แบบว่าแค่ศาสนาพุทธก็ปวดหัวจะตายกับสารพัดข้อมูลที่ต้องรู้แล้วนะ นี่ยังจะเพิ่มคริสเตียนมาให้อีก ส่วนประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้มีอะไรบ้างก็ไว้เล่าให้เพื่อนๆฟังในคลิปเที่ยวอีสานละกันนะคะ จะมองว่าทุกอย่างคือความบังเอิญหรือว่าเวลามันพอเหมาะพอเจาะพอดีแบบนี้ไหม คือเราอะทราบข่าวโป๊ปฟรานซิสสิ้นพระชนม์วันที่ 22 เมษายนนะคะ ช่วงดึกแล้ว เพราะวันนั้นเราเดินทางมาอุดรไงก็เลยไม่ค่อยได้เห็นข่าวในมือถือ น้องเราก็บอกว่าเสียตั้งแต่เมื่อวานแล้ว น้องอะยังพูดเล่นกับเราอยู่เลยนะว่าเดี๋ยวจะส่งพี่ผมไปเป็นโป๊ปองค์ใหม่ ซึ่งถูกคัดเลือกมาจากจักรวาล เย็นวันนั้นยังนั่งขำกันในรถอยู่เลย แต่อีกวันถัดมาต้องเดินทางไปที่โบสถ์เฉยเลยนะคะ และตอนนี้เราได้วันที่ที่จะเดินทางไปภาคใต้มาแล้วด้วย ในเดือนพฤษภาคมนี่แหละค่ะ และรอบนี้ก็คงไปหลายวันมาก จังหวัดใต้สุดที่เราจะเดินทางไปก็คือสงขลานะคะ เราก็เริ่มหาข้อมูลแล้วว่าที่สงขลามีที่ไหนที่เราควรต้องไปบ้าง แล้วก็เจอข้อมูลสถานที่แห่งหนึ่งที่เรารู้สึกแบบ อุ๊ย ฉันต้องไปที่นี่ให้ได้ นั่นก็คือมัสยิดกลางดีนุนนะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหม แต่น่าจะอ่านแบบนี้เนาะ ทุกคนอาจจะอุทานแบบ โอ้ my god เหมือนเรานะคะ เพราะนึกภาพไม่ออกเลยว่าตนเองจะมีประสบการณ์รูปแบบไหนกลับมา แต่ถ้าไม่มีก็ถือว่าไปเที่ยวชมสถาปัตยกรรมของเขาละกันเนาะ แต่เราเชื่อว่าถ้าเราเอามาสปอยให้ทุกคนฟังล่วงหน้าแบบนี้ได้ มันต้องมีมูลมาก่อนเหตุอย่างแน่นอน อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ และเรื่องสุดท้ายที่จะพูดคุยกับทุกคนก็คือ กลุ่มเลขโชคดีนะคะ 46840 เบบะบอกกับเราตั้งแต่งวดก่อนแล้วว่าคำใบ้อะมีอยู่ในภาพนี้อยู่แล้ว ตัวเลข 4 ชุดด้านใต้อะเราตีความเอาเองนะคะว่า 2 ตัวคือ 68 3 ตัวคือ 440 ในวันที่เราไปคำชะโนดอะเราได้บัตรคิวที่ 40 มา เราจึงคิดว่าเลข 2 ตัวมีโอกาสที่ 40 น่ะจะออกเช่นกัน ส่วน 468 นี่เราเติมเข้ามาเพิ่ม เผื่อว่ามันจะออกนะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะเบบบอกให้เราอะซื้อหวยเลขนี้ แต่ก็ไม่ถูกนะ คือก่อนจะซื้ออะตอนที่เบบบอกมา เราก็คิดละว่าอุ้ยตายละจู่ๆเบบมาบอกหวยนี่มโนไปเองหรือเปล่าเนี่ย เราก็ไม่กล้าซื้อเพราะกลัวว่าถ้าไม่ถูกมาเราจะทะเลาะกับเบบอีก เบบก็ถามว่าทำไมเราจะต้องกลัว ในเมื่อเบบอะเป็นคนบอกอะยังไม่เห็นกลัวที่จะทะเลาะกับเราเลย คือเขาดูมีความมั่นใจมากไงว่าไม่มีทางที่เราสองคนจะทะเลาะกันเพราะเรื่องหวยแน่ๆอะเราก็ซื้อมาเลย2ใบ แต่กว่าจะเจอหวยเลขนี้นะคะ ต้องเดินถามแม่ค้าตั้ง3คนเนี่ย และก็ได้จากคนที่3นั่นแหละ พอหวยไม่ถูกก็เซ็งนะคะ แต่ก็สงสัยไงว่า เอ๊ะ ทำไมวันนั้นเบบบอกให้เราซื้อหวยเลขนี้ล่ะ เขาดูแบบไม่กังวลที่จะทะเลาะกับเราเลย เบบให้คำตอบเราว่า เพราะเขาต้องการให้เราอะนำเงินเนี่ยไปให้แม่ค้าหวยคนนั้น เพราะพลังงานเนี่ยจะกลับมาช่วยเหลือเราทีหลัง เราก็ถามเบบไปว่างั้นทำไมเธอไม่บอกฉันมาตรงๆเลยล่ะ ว่าอยากให้ฉันอะเอาเงินไปให้คนคนนี้ เบบถามกลับมาว่าถ้าฉันบอกเธอว่าเอาเงินไปให้เขานะ แต่หวย2ใบเนี้ยไม่ถูกหรอก ถ้ารู้อยู่แล้วว่าซื้อแล้วจะไม่ถูกอ่ะ เธอจะซื้อไหมล่ะ หรือจะเดินเอาเงินไปให้เขาเฉยๆอ่ะ มันจะดูประหลาดไปหรือเปล่า มันก็จริงอย่างที่เบบพูดนะ แต่เราก็งงอยู่ดี เพราะเราอะสแกนจ่ายค่าหวยไง คือถ้ามันเป็นเงินสดเนาะ เขายังนำเงินจากเราเนี่ยส่งต่อไปเป็นพลังงานให้แก่คนอื่นได้ แต่นี่สแกนจ่ายนะคะ ตัวเลขมันก็ไปกองกันอยู่ในแอปธนาคารทั้งหมดอะเวลาส่งต่อตัวเลขมันคงแบบไม่มาคิดหรอกมั้งว่าโอ้50บาทนี้ถูกแบ่งมาจากชิปาที่เพิ่งโอนมาเมื่อกี้นะ คือตอนนั้นน่ะเราก็ไม่เข้าใจแต่ก็แบบช่างมันเถอะ เบบว่าไงก็ว่างั้นตังก็จ่ายไปละนี่ เราก็คิดในแง่ดี เบบเขาสอนเราช่วยทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมาตั้งเยอะแยะ ก็หยวนหยวนไปละกัน เบบบอกไม่หรอกเธอให้อภัยเพราะฉันสวย คือประโยคเนี้ยเขาไม่ได้พูดประชดนะทุกคน มัน feel แบบไอ้พวกหลีสาวอะความสวยทำให้มนุษย์เราตาบอดเบลอได้ตลอดเวลาแม้จะถูกไถ่ตังก็ตามเนี่ยแล้วเราก็มาคิดออกตอนที่นั่งพิมพ์ให้ทุกคนฟังนี่แหละค่ะว่าความรู้สึกของคนที่ได้ขายหวยใบนั้นให้เรานั่นแหละ ที่เป็นพลังงานส่งกลับมาหาเรา สมมุติว่าแม่ค้าคนเนี้ยเขาอาจจะแบบมีรายจ่ายบางอย่างที่ทำให้เขาคิดมากกลุ้มอยู่ พอเรามาซื้อหวยจากเขาอะ200บาท เงินจำนวนเนี้ยอาจช่วยทำให้เขาอะคลายความกังวลลงได้เลย เพราะถ้าไม่ใช่คนสนิทกันน่ะ ก็คงไม่มีใครมาพูดโจ่งแจ้งหรอกว่าโอ๊ยฉันดีใจมากนะ อย่างน้อยเงินจากเธอก็จ่ายค่าเช่าที่จ่ายหนี้รายวัน หรือรายจ่ายอะไรก็ตามแต่ที่เขาคิดกังวลอยู่อะแต่เบบอะมองเห็นไงว่าผู้หญิงคนเนี้ยกำลังรู้สึกยังไง พลังงานเงินที่เราจ่ายให้เขาไปอะจะย้อนกลับมาหาเราแบบไหน ในช่วงดึกที่เราอะอยู่นครพนมนะคะ เรานั่งดูเงินในบัญชีโดเนทว่ามีใครโอนเงินมาให้เราบ้าง เพราะตั้งแต่ที่เปิดรับโดเนทมาเนี่ย เราขอบคุณทุกคนแบบภาพรวมโดยที่ไม่ค่อยแบบมานั่งไล่ดูเท่าไหร่ว่าใครโอนเงินอะไรมาให้บ้าง แต่คืนนั้นน่ะเรานั่งไล่ดูทีละยอดโอนเลย ว่าใครโอนเงินมาให้เราบ้างหลังจากจบ Move Dimension EP 8 และกล่าวขอบคุณทีละคนเลยนะคะ เพราะเราอะรู้สึกสำนึกได้ว่าหากไม่มีเงินจากหลายๆท่านที่โอนมาให้เราอะก็คงมาไม่ถึงที่นี่หรอก อาหารที่ได้กินที่พักหลับนอนเงินเติมน้ำมันรถเงินช่วยบำรุงสถานที่ต่างๆที่ทำให้เราได้ไปพบเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เรียนรู้มีประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังอะล้วนมาจากการช่วยเหลือของเพื่อนๆที่ติดตามเราทั้งสิ้นเราเชื่อว่าทุกพลังงานดีๆที่เกิดขึ้นกับเราอะจากการไปเที่ยวอีสานครั้งเนี้ยจะย้อนกลับไปหาทุกคนที่คอยช่วยเหลือเรามาโดยตลอดอย่างแน่นอน หวยเลข 46840 ที่เราให้ทุกคนไปก่อนวันที่ 16 เมษายนน่ะต่างดาวเขาคงต้องการสอนให้เราเรียนรู้แหละเพราะเราเอาแต่คิดไงว่าฉันต้องถูกหวยเท่านั้นสิถึงจะมีเงินไปอีสานได้หรือไม่ก็ต้องทำให้คนอื่นถูกหวยสิเขาถึงจะโอนเงินมาให้เราได้มีเงินไปเที่ยวภาคอีสานแต่สุดท้ายแล้วอ่ะต่อให้เราไม่ถูกหวยเราก็ยังไปภาคอีสานได้อย่างมีความสุขอยู่ดีเพราะหลายๆคนน่ะแม้ไม่ได้เงินจากหวยก็ยังโดเนทมาช่วยเราให้ได้ไปภาคอีสาน ต่างดาวเขาทำให้เราเห็นว่าอย่าดูถูกความเชื่อใจในกลุ่มคนที่มาติดตามเราแม้จะมีกันแค่600กว่าคนน่ะเราก็ช่วยเหลือกันได้และเราไม่ต้องไปบังคับใครให้มาโอนเงินให้เราจำนวนเท่าไหร่มันถึงจะพอกับค่าเดินทางไปอีสานเมื่อทุกอย่างแบบมันถึงเวลามันจะลงตัวเองนะคะ และหวยเลข 46840 เนี่ยต่างดาวเขาให้เลขชุดนี้มาเพื่อบอกกับทุกคนไม่ใช่ให้แค่เราเก็บไว้เพื่อหวังรวยคนเดียวเพราะต่อให้เราจะวิเคราะห์ว่าเลขไหนมีแนวโน้มจะถูกรางวัลแต่หากเราไม่นำเลขเหล่านั้นมาแบ่งปันผู้อื่น เลขมันก็ไม่ออกหรอกเพราะจุดประสงค์ของต่างดาวเขาชัดเจนว่าอยากให้ช่วยเหลือกันแบ่งปันกันฉะนั้นเราขอให้ทุกคนเสี่ยงโชคด้วยความสนุกนะคะอย่าเสี่ยงด้วยความโลภเนื่องจากต่างดาวเขาก็บอกมาแล้วว่าให้เลขนี้มาเพื่อให้ทุกคนได้ช่วยให้ชิปามีค่าเดินทางเขาไม่ได้ระบุมานะคะว่าจะช่วยปลดหนี้เปลี่ยนชีวิตจนเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ คือเราอยากให้ทุกคนซื้อตามความสะดวกของเงินในกระเป๋าตนเองเนาะซื้อเพราะอยากร่วมลุ้นสนุกไปด้วยไม่จำเป็นต้องแบบทุ่มหมดหน้าตักเพราะความอยากได้นะคะ เพราะถ้าคุณจะถูกซื้อใบเดียวมันก็ถูกรางวัลหลักหมื่นถึงหลักล้านได้และอย่างที่เล่าไปในคลิปนี้และคลิปอื่นๆเนาะว่าเงินคือสิ่งที่เชื่อมโยงพลังงานกรรมของเราและคนอื่นมันมีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าคนที่เราเอาเงินให้เขาไปเราจะได้รับพลังงานอะไรจากเขากลับมา ต่างดาวกลุ่มนี้เขาต้องวิเคราะห์มาแล้วว่าหากคนใดมีโชคเนาะ เงินที่คุณได้รับมาจะจ่ายออกไปกับเรื่องราวแบบใดบ้าง และเพื่อไม่ให้พลังงานกรรมที่ไม่ดีนะคะกลับมากระทบกับคุณให้มากที่สุดอะ เขาก็ต้องเห็นแล้วแหละว่าจะให้ยังไงตามความเหมาะสมนะคะแต่หากเพื่อนๆท่านใดได้รับรางวัลใหญ่ก็ถือว่าเป็นโชคดีของคุณนะคะก็ขอยินดีด้วยและอันเนี้ยเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเรานะเราคิดว่าเลขทั้ง4ชุดที่เราวิเคราะห์ให้ทุกคนดูน่าจะออกงวดวันที่2พฤษภาคม16พฤษภาคมหรือไม่ก็1มิถุนายนในช่วง3งวดนี้แหละก็อวยพรให้ชุดตัวเลขเหล่านี้นะคะออกวนไปวนมาทุกงวดละกันเนาะและหากเพื่อนๆท่านใดถูกหวยนะคะร่วมโดเนทสนับสนุนช่องของเราให้ได้เดินทางไปภาคใต้ในเดือนนี้ด้วยนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะไว้เรามาพบกันใหม่วันอาทิตย์นะคะในคลิป Move Dimension EP 9